สวัสดีครับน้องเชอแตม
สวัสดีคะ
ครับผมแนะนำตัว่เองหน่อยเร็ว
สวัสดีค่ะ เชอแตมมารินจันทาค่ะ
ผมวันนี้น้องเชอแตมมาถ่ายแบบให้กับ Lion Mall Channel ของเรา
ใช่ค่ะมาถ่ายเป็นตัวไฟเบอร์ผักใช่ไหมคะ
ครับผมตัว ใช่ก็คือที่เราจะเรียกว่าเป็น PhytoS
ปกติก็เป็นคนรักสุขภาพทานผลไม้ทานผักเยอะอยู่แล้วค่ะ การขับถ่ายก็เลยดี ยิ่งมาเจอตัวนี้ก็ยิ่งขับถ่ายดี
ครับ
ไม่มีท้องผูกเลยค่ะ
อ๋อครับผมโดยปกติแล้วเนี่ยที่ตัดสินใจรับตัวนี้เนี่ยเนื่องด้วยว่ามันตรงกับคอนเซปต์ของเราใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ตรงกับอ่าไลฟ์สไตล์เรามากเลยค่ะ ก็เลยตัดสินใจรับค่ะ
อืมโดยปกติแล้วเนี่ยน้องเชอแตมเป็นคนดูแลตัวเองอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ปกติก็ดูแลตัวเองทานอาหารทานผักทานผลไม้อยู่แล้วค่ะใช่
ครับผมอืมแล้วน้องน้องเชอแตมเนี่ยเดินสายนางแบบมานานหรือยัง
ก็ประมาณสามปีแล้วค่ะในการใช่
สามปีแล้ว ครับผมอืมเราจะติดตามน้องเชอแตมได้ทางช่องทางไหนบ้างอะครับ
ก็ใน Instagram เลยนะคะเชอตำลินค่ะ C H E R T A M L Y N ค่ะ
อืมครับผมจริงๆแล้วเรามาจากช่อง Lionmall Channel ของเรานะครับผมรบกวนน้องเชอแตมฝากช่อง Lionmall Channel ของเราหน่อยครับ
อ่าฝากติดตามช่อง Lionmall Channel ด้วยนะคะ
ครับผมโอเควันนี้สนุกไหมครับวันนี้การทำงาน
สนุกมากค่ะวันนี้กองเชียร์เยอะมาก
ครับผมแต่ว่าเบื้องหลังนี้บอกเลยว่าสวยมากน้องแบบน้องดีกรีแบบไม่ธรรมดานะครับถ้าเกิดว่าหนุ่มๆคนไหนแบบชื่นชอบน้องเชอแตมก็ติดตามที่ ไอ จี ได้หรือว่าจะติดต่อมาทาง Lionmall Channel ของเราก็ได้นะครับ
ฝากด้วยนะคะ
ครับผมขอบคุณน้องเชอแตมมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม ครับโอเคบ๊ายบาย โอเค